อย่าเพิ่งสั่นเอง ลงมาก่อนสวยงาม โอ้ยอนุบิสยังไงไม่มาครับ โอ้โห สุดเกินฮะ งามครับอังไหลมาจ่ายต่อแน่นอนครับแบบนี้ มับเขาให้ แล้ว A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่งยังไงเพื่อนๆรอโอ้โห ไม่มาฮะแต่บอกเลยว่าลั่นจัดครับ โอ้โห
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทั้งหลายด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเกียรติคนเดิมนะน่าจะหนักจัดเต็มเกมอียิปต์บุ๊กของค่ายpg กันหน่อยครับเพื่อนๆไปลุยกันฮะ มา ขอเล่นสักหนึ่งฟรีเกมแล้วกัน มาไล่ bet กันหน่อยฮะมาเข้าให้โอ้สวยงามมากครับแล้วเลข3เนี่ย10แถว3สวยงามครับตาแถว1 A แถว1โอ้ยมาอยู่เลข10ตาแถว1บันเทิงไหม ยังไงเพื่อนๆรออยู่มาอยู่ครับโอ้โห combo ได้ดีครับ โอ้มาถ้าเกิด combo จะดีขนาดนี้ครับใส่สุดไปเลยแล้วกันนะ คิ้วสวยงามครับ EY แถว2แบบนี้โอ้โห ไหลเอ้าไม่ไหลครับขออภัยฮะ โอ้มือไปโดนขออภัยขออภัยใส่กันต่อ นี่ แล้วยังไงครับ โอเคได้อยู่ ได้อยู่ครับตาไหลอยู่แล้ว คาถาไม่ไหลนะ มาก็ให้แล้วคิวไม่มานะครับบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนเมื่อกี้ ไม่บันเทิงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถูกนะแต่ว่าถ้าเกิดมีตัวคูณนี่แจ่มเลยนะเกมนี้จะมีตัวคูณก็ต่อเมื่อมันเข้าฟรีเกมเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้ว A แถว3มาอยู่ครับแล้วอังแถว2เพียบเลยครับแบบนี้ What the fuck แตกตั้งแต่หัววันเลยฮะ โอ้ อ่ะยาวไปครับใส่กันต่อ คิวแถวหนึ่งฮะยังไงครับเพื่อนๆรอโอ้ยเต็มคาราเบลแบบนี้สวยงามมาก แล้วดูทรงแล้วอังแถวหนึ่งจำแมวเลยครับแบบนี้ตัวเคไหลแน่นอน เต็มข้อครับมี Y แถว3ตัว A ไหลชัวร์ครับแบบนี้นะ แล้ว ตาแถว2ยังไงครับไม่มาครับแต่ว่า big win ฮะเอาเรื่องครับ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วขยับไปฮะ มันต้องขยับบ้าง แล้วมาโอเคครับ อย่างนี้ตาไหลแล้วก็มี Y แถว2นะตัว A ไหลอยู่สวยงามมากครับตัว J ยังไงครับมาไหมแถวหนึ่ง ตัว J ยังไงเพื่อนๆรอ โอ้ยอังมาครับ11 J1 ไม่มาครับตัวฮะ อ่ะ อุ้ยเสกอังเต็มแผงครับแบบนี้สวยงามมากเลยโอ้โห บอยแบนด์ของเราทำเรื่องได้อยู่นะทำงานได้เอาเรื่องอยู่นะสวยงามครับเปิดนี้แล้วยังไงครับไหลต่อไหมมีไม้แถวสองแบบนี้โอ้ยไหลไม่ไหลไม่รู้แต่ที่รู้เสกครับผม มับเขาให้ โอเคสวยงาม โอ้โห บอกเขาให้แล้ว โอ้โหเอาเรื่องจัดครับ มาไม่เข้าไม่เป็นไรฮะ จัดไปครับไม้นี้เลย ลุยกันเลยแล้วกันใส่เลยครับเอาให้สุด เอาให้หมดออกฮะเพื่อน คนดูอยากให้เลือกอันไหนดีนะเอา ตัวเลือกลึกลับแล้วกันมา สุ่มกันหน่อย10กับ คูณ5โอเคเสมอตัวครับแบบนี้นะฮะ มาขอสุดหน่อยขอสุดหน่อย สวยงามครับเสกเป็นตัวคิวไม่ได้อะไรไอ้บาเอ้ย นี่ครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดฮะ โอ้โห มาแล้ว12ยังไงครับนี่คาถาเยอะอยู่ถ้าเกิดเสกเป็นคาถานะรู้เรื่อง ยังไง เสกต่อเลข10สวยงามครับผมแล้วยังไงเคแถว2ชึบไม่มานะ โอ้โห ไกลแล้วครับไกลแล้วอีกนิดนึงฮะ เหลืออีก5หมุนสุดท้ายครับ อังไม่จ่ายฮะแบบนี้บอกเลยว่าอังนี่ตัวจ่ายดีมากๆเลยนะฮะ โอเค แล้วยังไงอย่าสั่นอย่าเพิ่งสั่นเอง ลงมาก่อนสวยงาม โอ้ยอนุบิสยังไงไม่มาครับ โอ้โห สุดเกินฮะ มา หมุนสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับซ้ำไหมซ้ำสักทีไหมผมว่าซ้ำก็ดีนะ ไม่พูดเยอะซ้ำไปเลยครับ เรียบร้อยยังไงก็เข้าชัวร์นะฮะ ไป เรา เหมือนเดิมดีกว่าตัวเลือกลึกลับดีกว่านะฮะไปยาวไปฮะ เรียบร้อย10หมุนกับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บคูณ5ฮะ เอา มาได้เหมือนเดิมเลยนะฮะมาดูว่ารอบนี้จะลุ่งหรือจะล่วงมาถึงก็เสกก่อนเลยปัดโท จะเสกทำไมฮะเสกไม่เข้าลายนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเอ็ง มาหน่อยก็ยังดี โอ้โห5หมุนสุดท้ายครับ เปิดนี้ยังไง โอเค ไม่ <laughs> โอ้ไม่มาเลยนะฮะเปิดดีนะเจ็บเลยนะฮะ มับเขาให้ โอเคสวยงามครับมีวายแถวสองแบบนี้ขอแน่นๆอังได้อยู่ โบก็ให้ โอเคได้ครับไหล แล้วโอ้สวยงามครับอังไหลมาจ่ายต่อแน่นอนครับแบบนี้มับเขาให้ แล้ว A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่งยังไงเพื่อนๆรอโอ้โห ไม่มาฮะแต่บอกเลยว่าลั่นจัดครับ โอ้โห มาครับหมุนสุดท้ายยังไงเรียบร้อยครับผม มับเขาให้ โอเควันนี้ก็ มาเยอะพอสมควรละสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ